ยอดนั่นเพื่อนๆ ปาด นี่มันแกงใส่หน่อไม้ค่ะพอดี พี่สาวเอาหน่อไม้มา จากสวน พี่สะใภ้ฟานแล้ว อันนี้ไว้ซื้อไว้ต้มกับกระดูกหมูด้วยค่ะ
อยู่ซื่อ เอ็ดเป็นแต่หึงล่ะ เอ็ดแล้วมันกินบ่ได้เลี้ยงเลี้ยง
มาเก็บผักหวานค่ะเพื่อนๆ บ่เอาก็ได้ดอก บ่เอาก็ได้ดอก เพื่อนๆผักหวาน โอ้ยตาสะอ่อนค่ะ อ่อนเอเล่ อ่อนเอเล่อยู่ โอ้ยมันถือฝนเนาะ มันถือฝน มันถือฝนจันแหละ โอ้ย ตาย โอ้ยบางยอดนี่เพื่อนๆ ป๊าด ว่าปุ๋ยมาเก็บวังสองสามมือที่แล้วล่ะ ได้ถุงบางใหญ่หนึ่ง อันนี้เพิ่นปลูกไว้บ้านพี่สาว คนรู้จักกันเนาะลูกพี่ลูกน้องนี่แหละ เพิ่นปลูกไว้อยู่ในบ้านเพิ่น อยู่หลังบ้านเพิ่น หลายต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าป้าปุ๋ยเคยเอามาปลูกอยู่มันบ่ขึ้น เป็นหยังบ่บ่ขึ้นแต่ว่า เราเอามาปลูกนี่ ขึ้นวันนี้แม่เราว่าเราปลูกซื่อๆบ่ได้ว่าสิปลูกเบิ่งยอดนี่ค่ะ แล้วว่าเราบ่ได้ว่าสิมาปลูกอันนั้นปลูก ทิ้งไว้ซื่อๆว่าซั่นมันผัดคืนว่าซั่น เบิ่งยอดนี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้จงไว้เด้อค่ะเด้อ จงไว้เนาะ เดี๋ยวอีกสองเสื้อมือสามมือมาเก็บอีก อืม งานนี่ค่ะ ยอดนั่นเพื่อนๆ ป๊าด อยู่สูงเติบอยู่เด้นี่ เบิ่งค่ะมัน หลายคัก เราไปเก็บมาโดนเติบแล้วค่ะได้หลายเติบแล้วเนาะ ได้หลายเติบแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บเอางานี่ก่อนเนาะ นี่อยู่ประมาณสิบต้นค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณสิบต้นเด้อค่ะเด้อ ลูกพี่ลูกน้องเราปลูกไว้หลังบ้านแล้วเนาะ นี่แหละค่ะ ไปค่ะตอนนี้ก็เก็บหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือใบกะเพราแล้วปลูกไว้ใน เอ่อในโถในท่อส้วมเด้อค่ะเด้อ เราอยู่คนเดียวเนาะ เราอยู่คนเดียวค่ะ เราปลูกก็สิเด็ดเอาใบกะเพราแล้วนี่ล่ะ มันแตกเนาะค่ะเนาะ มันแตกยอด หอมหอมค่ะเพื่อนๆ แล้วปลูกไว้ซื่อๆเราก็บ่กินดอกเราอยู่คนเดียวเรา ปลูก เด็ดให้มันแตกยอดก่อนใบมันกำลัง ใบมันกำลังกูด มีแมงมากินมัน มาถึกยาเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วมันจะกูดลง เด็ดให้เราก่อน ให้มันปรุง ว่า แม่นได้เป็นครึ่งกิโลพุ่นหรือนี่แม่ โอ้สะออนแท้ ยอดงามอัวรัวเด้อค่ะเด้อ นี่มันแกงใส่หน่อไม้ค่ะพอดี พี่สาวเอาหน่อไม้มา จากสวน พี่สะใภ้ฝานแล้ว อันนี้ไว้สิไว้ต้มกับกระดูกหมูด้วยค่ะ อันนี้พี่สะใภ้กะ ฝานแล้วเรียบร้อยค่ะ
แล้ว
งานเนาะ ยังลาอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยจะใส่แกงผักหวานได้ไหม
เกี่ยวมาหวานโปใส่ติ
จังแล้ว
มันใบใหญ่พอติยายเป ตองใบใหญ่พอติ
เพราะนั้นไม่กินเลย
อ่าอีกละ
วันนี้ก็ต้องหนึ่งอีกแล้วหนึ่งแล้วนั่นเลย
เปียงมามาเฮ็ดจ้ะน่ะ
นี่หยัง
อยู่ซื่อๆ
เอ็ดเป็นแต่หึงอ่ะ เอ็ดแล้วมันกินไม่ได้เรื่องของเรื่องอ่ะ ก็ได้กินน้ำละ
ไปเฮ็ดให้คนกินน้ำได้นะ
เอาอย่างเกาะ
มันพริกน้อย
เอามาโหลด
พริกน้อยอยู่ไสล่ะ
น้อยก็อยู่ต้นเหนือ
เดี๋ยวมึงแลนหาหยังเนาะบอกกันนี่แหม่
มันมาอยู่ซื่อๆบ่ได้ยังว่านอนห่าว เพราะท่านมันอยู่ผู้คุมมันเนาะมันน่ะ อีแอลก็จักเราไปใส่
แล้วเขาบ่สนใจแล้วพี่น้องเขามา
<laughs> ก็จะมัน
พี่น้องมา
เขาบอกแล้วเมื่อเขาอีนั่นแหละเขาบ่ไปฮอดตลาดเนาะ
น่ะ
เขาบ่ไปขายฮอดของแล้ว
เขาไปขายของเขาว่าแบบเงินเอาคำเนาะน่ะถ้าสะอ่อนพี่น้อง มันไม่อันนี้อีหยังมันสั่นมันสุกมันหนา อันน้อยๆบ่มีแทนปั๊บไปโลดนี่สั่น
ที่หมกเดียวกันนั่นพ่อน้อยยายแปร
หมกนั่นนะ
หืม
กินคำเดียว
เอาอยู่บ่ซั่นน่ะ เอาบ่ซั่นยายแป
หมกคันนี้ก็ใหญ่โพดแล้ว
เนี่ยมันก็นี่ใหญ่โพดเนาะ
ก็เอาหมก ก็เอาหมก
โอ้ยหมกไหม้รด
ก็เอาหมก
น้ำสุกแล้ว
นั่นสุก
เอาสุกแล้ว
กินสองคำหมดแอนแลด
โอ้
ให้มันกูให้มันกูก็ติดสองคำไม่ดี
ปาดหน้าบ่แบบตัวไว้เนาะ
อิ่มหมดเด้เนี่ยเนาะจะไปสองคำจังใด
ไม่ ไปกินอิ่มบ่แล้วเนาะ
กินหน่อยเลยเนาะ
ปาดน้ำหมกน้อยๆเดี๋ยวเนี่ยไปตู้ไหลมีหอม
แข็งขนาดว่าที่หมกน้อยๆนะว่าที่
อืม อืม อ่ะ อันนี้เดี๋ยวมาใส่เอียงเนี่ยใส่กระเป๋านะ
โอ้ยเก็บมาให้มันแตกให้เราซื่อๆเห็ด
อยู่ใส่
อยู่บ้านยายแต้มนั่นล่ะ
อืมน้ำเจ็บมัน
มันใบมันอันนั่นแล้วก็เลย
อืม
เห็นมัน
โอ้เดี๋ยวแต่แล้วครูเห็นเนาะ บ่ใส่กับบ่ใส่หรือว่า อืม
ต้นอยู่ข้างบ้านก็ห้องน้ำก็ห้องส้วมก็
นี่หยังครับเอาอีตัว
โดกขนาด พริกน้อย ต้นเล็บน้ำผักคากว่า ดกดกแล้วต้นนั่นน่ะ
โอ้มันถ่ายดีจังเนาะ ไปกล้องถ่ายรูป แกงเมื่อวานไปเอา
คือเด้
มาเสีย
น้ำแบบหมอมัน
เปียดีหมดนะ
นั่น
บ้านเปียดี
แต่แล้วดูเรื่องกับเปล่า
ความเจียงมาพายจ้ะ
เห็ดปวก
อืมลอยลอยดี
ช้อนมัน จะลงหม้อเดียวกัน
โอ้ยตอนไหนตอนนั้นสุดท้ายกับจมเดียวกัน
ลงลงลงแกง
จบแล้วที่จบแล้ว โอ้ โอ้แล้วพ่อเจ้าของมัน ไปเรียนน่ะเป็นโควิดซ้ำก็ยังไงมาถ่ายรูปมันกินเลยเนาะ นี่จะกินไม่ใช่หนู
ไม่ได้ขับรถ
ฮะ
ไม่ได้ขับรถติด
โอ้ยมันยืนนอก